ต่อไปเป็น เอ หก นะคะ เอ หก จะเป็นสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีเขียวตัดกับ สีเขียวขี้ม้า ตัดกับสีเทานะคะ ตัวมุกจะเป็นมุกสีเงินค่ะ ตัวไหลจะเป็นสีเขียวตัดกับสีเทาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำไหลยกล่องเหมือนกันนะคะ ผืนนี้ เอ หก นะคะ นี่ค่ะ ตัวไหลจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวโยกอะค่ะ เขียวขี้ม้าเขียวโยกค่ะ ตัดกับสีเทายกมุกด้วยสีเงินค่ะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ออกเขียว เขียวขี้ม้าเขียวโยกอะค่ะ ประมาณนั้น มุกด้านล่างจะเป็นมุกสีเงินนะคะ ตัดกับสีเขียวค่ะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สุดใส่ให้ดูนะ สีเขียวแบบนี้นะคะ เอาไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ หรือกระโปรง หรือชุดเดรส ชุดแสกได้หมดเลยค่ะ ไปตัดเป็นเสื้อก็ได้นะคะ หกค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เอ หก นะคะ